นี่ต่างชาติเยอะมาก โอ้ ไม่อยากจะคิดถึงวันงานนะครับผม ว่าจะเยอะขนาดไหนทุกคน ขนาดยังไม่ถึงงานนะครับ งานน่าจะเริ่มวันที่ 11 12 หรือเปล่าทุกคน ต้อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โห เยอะมากทุกคนนะครับ ต่างชาติก็เต้นเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม คลิปนี้ต้อมก็อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผม คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะครับผม ภายในสวนลุมพินีนะครับ หลังจากที่เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ที่สวนลุมพินีนี้ก็จะจัดงานกาชาดนะครับผม ประจำปี 2568 นะครับ ตอนนี้เขาก็จะเตรียมงานแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เป็นภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยเองนะครับผม มาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ด้านหน้านะครับผม แล้วก็เป็นการเต้นแอโรบิกกันนะครับ ก็จะมีต่างชาตินะครับผมนะ มาวิ่งนะครับ มาวิ่งแล้วก็มาเต้นด้วยนะครับผม นี่ เยอะวันนี้นะครับ เยอะจริงๆ นะครับผม นี่ทุกคน อิสระมากทุกคน นอนชิลเลยทุกคน นี่ประเทศไทย นี่ครับ นี่ ต่างชาติเต้นทุกคน นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะออกไปอัปเดตบรรยากาศด้านนอกนะทุกคน ตรงลานพระรูปรัชกาลที่ 6 นะครับ โอ้โห ผู้คนกำลังทยอยกันเข้ามานะครับผม โอ้โห เพลงมันมากนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่ที่ลานพระรูปรัชกาลที่ 6 นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้านะครับ โอ้โห เหมือนมาเที่ยวงานเลยนะครับ โอ้ วันนี้เขาเปิดน้ำพุนะคุณ เขาเปิดน้ำพุนะครับวันนี้ นี่ เปิดน้ำพุแล้วนะครับ นี่ ต่างชาติก็ทยอยกันเข้ามานะครับผม นี่ทุกคน เปิดน้ำพุแล้วนะครับ โอ้โห แสงกระทบตึกทุกคน โอ้ มีรถสองแถวด้วยทุกคน ใครที่อยากจะมาทุกคน มีรถสองแถวนะครับ ครับผม มีรถสองแถวให้บริการด้วยนะครับ นี่ รถเมล์ก็ผ่านนะครับผม ทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะครับผม นี่ใครที่นั่งรถใต้ดินมา MRT นะครับ มาลงอยู่ที่สถานีสีลม ออกประตูที่ 1 นะครับผม เดินขึ้นมาก็เจอทางเข้าสวนเลยนะครับ นี่ต่างชาติเยอะมาก โอ้ ไม่อยากจะคิดถึงวันงานนะครับผม ว่าจะเยอะขนาดไหนทุกคน ขนาดยังไม่ถึงงานนะครับ งานน่าจะเริ่มวันที่ 11 12 หรือเปล่าทุกคน ต้อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โห เยอะมากทุกคนนะครับ ต่างชาติก็เต้นเหมือนกันนะครับ โอ้โห ทุกคน ยิ่งค่ำยิ่งเยอะนะครับผม
Mira, vamos a sentarnos un rato allí.
นี่ครับ สุดยอดมากทุกคน สวนลุมพินี โอ้โห นี่นะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ที่สวนลุมพินีนะครับ นี่ทุกคน บรรยากาศโดยรวมสวนลุมพินีนะครับผมนะ ต่างชาติเยอะมากทุกคน ยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับผม เนี่ย บางคนก็มาวิ่ง บางคนก็มาเต้นนะครับ นี่ นะครับผม แล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝาก FC นะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ